เรื่องเล่าขานตำนานพื้นบ้านตอน อนุสาวรีย์ช้างเผือกและช้างอารักษ์ของเมืองเชียงใหม่ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน PRvariety เรื่องเล่าขานตำนานพื้นบ้านวันนี้มีตำนานของอนุสาวรีย์ช้างเผือกและช้างอารักษ์ของเมืองเชียงใหม่มาเล่าให้ฟังค่ะ ท่านใดที่ได้เคยแวะเวียนมาจังหวัดเชียงใหม่และก็แวะเข้าไปเยี่ยมเยียนสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆจุดหนึ่งที่จะสังเกตเห็นได้ง่ายนั่นก็คืออนุสาวรีย์ช้างเผือกที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางเมืองเชียงใหม่นั่นเองค่ะ รูปช้างที่สร้างขึ้นในเมืองเชียงใหม่มีทั้งช้างเผือกที่เป็นอนุสาวรีย์ซึ่งต่อมากลายเป็นช้างเผือกอารักษ์เมืองหรือเรียกกันในทางเหนือว่าเสื้อเมือง และช้างในฐานะที่เป็นอารักษ์เมืองเช่นกันค่ะแต่ตั้งอยู่อีกแห่งหนึ่งรูปช้างเผือก และช้างดังกล่าวก็มีความสำคัญต่อเมืองเชียงใหม่ทั้งในแง่ของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมความเชื่อซึ่งมีรายละเอียดที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ รูปช้างเผือกที่เป็นอนุสาวรีย์มีประวัติความเป็นมาปรากฏอยู่ในตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ ว่าในสมัยพญาแสนเมืองมา กษัตริย์ลำดับที่7ในราชวงศ์มังรายนั้นล้านนากับสุโขทัยมีความสัมพันธ์ไมตรีอันดีต่อกันค่ะ ครั้งหนึ่งนั้นกษัตริย์ของสุโขทัยนั่นก็คือพระเจ้าไสลือไทยเกิดความขัดแย้งกับกษัตริย์อยุธยาจึงได้มีราชสารมาขอกองทัพเชียงใหม่ให้ไปช่วยรบกับอยุธยา พญาแสนเมืองมาส่งยกทัพไปช่วยเมื่อถึงสุโขทัยก็ได้ตั้งทัพอยู่นอกเมือง แล้วพักผ่อนรอให้พระเจ้าไสลือไทยออกมาต้อนรับ แต่กลับกลายเป็นว่าสุโขทัยยกทัพเข้ารอบโจมตีทัพเมืองเชียงใหม่ในเวลากลางดึกของคืนหนึ่งโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัว ทัพเชียงใหม่แตกพ่ายพญาแสนเมืองมาพลัดหลงจากกองทัพเสด็จหนีไปทางทัพสลิดและได้พบกับชายสองคน คนหนึ่งชื่อว่าอ้ายออบ อีกคนหนึ่งชื่อว่าอ้ายยี่ระ บุคคลทั้งสองได้ผลัดกันแบกพระองค์ตามทางจนมาถึงเมืองเชียงใหม่ คุณความดีในครั้งนั้นพญาแสนเมืองมาได้ส่งชุบเลี้ยงให้ทั้งสองเป็นทหารระดับพวกเป็นพวกช้างซ้ายขวาแล้วให้ตั้งบ้านเรือนอยู่ทางทิศใต้ของเชียงโฉมซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองเชียงใหม่ จากนั้นทั้งสองก็ได้ให้สร้างรูปช้างเผือกไว้ซ้ายและขวาโดยให้มีช่องทางเดินระหว่างช้างทั้งสองเชือก รูปช้างเผือกอนุสาวรีย์ของอ้ายออบกับอ้ายยี่ระจะตั้งอยู่ที่ใดมีรูปร่างอย่างไรผู้คนในสมัยปัจจุบันไม่มีใครพบเห็นค่ะ แต่ก็ยังมีนักวิชาการหลายท่านนะคะที่เห็นตรงกันว่าที่อยู่ของรูปช้างเผือกทั้งสองอยู่บริเวณทางเข้าออกฝั่งซ้ายและขวาของประตูหัวเวียง และด้วยเหตุนี้ชื่อประตูหัวเวียงจึงถูกเรียกว่าประตูช้างเผือกตั้งแต่นั้นมาค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะรูปอนุสาวรีย์ช้างเผือกดังกล่าวจะมีอายุยืนนานแค่ไหนไม่ได้ปรากฏหลักฐานแต่กลับพบว่ามีการสร้างรูปช้างเผือกขึ้นใหม่ณบริเวณใกล้เคียงกันในสมัยพญาติโลกราชครั้งหนึ่งและในสมัยพระเจ้ากาวิละอีกครั้งหนึ่งแต่การสร้างสองครั้งหลังนี้ถือว่าเป็นการสร้างขึ้นในฐานะอารักษ์เมืองหรือเสื้อเมืองซึ่งต่างจากการสร้างในครั้งแรกที่สร้างในฐานะที่เป็นอนุสาวรีย์ การสร้างรูปช้างเผือกในสมัยพญาติโลกราชอ้างตามตำนานเชียงใหม่ปางเดิมที่พญาติโลกราชโปรดให้มหาอำมาตย์ชื่อหมื่นด้ามพระคตสร้างเจดีย์หลวง ถ้าเชื่อตามตำนานนี้ก็ถือว่ามีการสร้างเป็นคำรบสองในสมัยพญาติโลกราชกษัตริย์ลำดับที่10แห่งราชวงศ์มังราย และถ้าหากดูตามเจตนาจากการสวาททิพย์มนต์ศาสตรเพศในหัวใจพระยาช้างเผือกก็คือการสวดไร่มนต์ทิพยคาถาตามตำราศาสตรเพศใส่ในหัวใจของพญาช้างเป็นการสร้างเพื่อให้รูปช้างเผือกเป็นอารักษ์เมืองนั่นเองค่ะ แต่เมื่อพูดถึงรูปช้างนอกเหนือจากช้างเผือกที่เป็นอนุสาวรีย์และเป็นอารักษ์เมืองแล้วยังมีช้างที่ถือว่าเป็นการสร้างเพื่อเป็นอารักษ์เมืองอันตั้งอยู่อีกแห่งหนึ่งนั่นก็คือ พญาช้างทั้ง8ที่รายล้อมอยู่ณองค์พระธาตุเจดีย์หลวงซึ่งสามารถเข้าไปหาชมได้ณวัดเจดีย์หลวงนั่นเองค่ะ ในมุมของพิธีเซ่นสรวงบูชาสำหรับช้างอารักษ์เมืองไม่ว่าจะเป็นช้างเผือกที่ประตูช้างเผือกหรือช้างทั้ง8ที่วัดเจดีย์หลวงทั้งสองแห่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองเชียงใหม่เมื่อใดที่มีข้าศึกมาประชิดเมืองหรือถึงกาลสมัยประจำปีก็จะมีพิธีเซ่นสรวงบูชาซึ่งจะมีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่3อย่างนั่นก็คือผู้ประกอบพิธีเครื่องพลีกรรมและคำองค์การบูชาเฉพาะผู้ประกอบพิธีก็ต้องเป็นผู้รู้และมีความชำนาญในพิธีกรรมอย่างดีนะคะหรือว่าเป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายส่วนในเรื่องของเครื่องพลีกรรมและคำองค์การบูชาก็จะต้องทำให้ถูกต้องตามที่โบราณกำหนดเอาไว้ค่ะ หากจะเล่าถึงอิทธิฤทธิ์ของรูปช้างอารักษ์เมืองทั้ง8นะคะในตำนานเชียงใหม่ปางเดิมซึ่งเป็นเอกสารวิชาการร่วมสมโภช700 ปีเชียงใหม่อันดับที่2ของสถาบันวิจัยสังคมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้พูดถึงอิทธิฤทธิ์ของรูปช้างเผือกในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชล้านช้างกษัตริย์ในราชวงศ์มังรายลำดับที่17เสด็จจากล้านช้างมาครองเมืองเชียงใหม่ในครั้งนั้นและพระองค์ให้หมอช้างเสกช้างอาคมไปชนกับช้างเผือกเสื้อเมืองสองเชือกแต่ว่าสู้ไม่ได้ ส่วนช้างทั้ง 8 ตำนานยังไม่ได้กล่าวถึงเหตุการณ์ใดแต่ก็มีข้อความบอกว่าถ้าหากได้บูชาในแต่ละเชือกก็จะเกิดฤทธานุภาพมากมายอันถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองเชียงใหม่อย่างหนึ่งค่ะ เรื่องราวของอนุสาวรีย์ช้างเผือกช้างเผือกและช้างอารักษ์ของเมืองเชียงใหม่ได้เล่าขานสืบต่อกันมาไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอนุสาวรีย์หรืออยู่ในฐานะอารักษ์เมืองต่างก็ถือว่ามีความสำคัญต่อเมืองเชียงใหม่ทั้งในแง่ของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมความเชื่อควรค่าแก่การศึกษาและเผยแพร่สู่ชนในทุกระดับต่อไปค่ะ